พี่น้องดีเจ้าดีเจ้า วันนี้มาชวนกินข้าวกับแม่พี่น้องนี่กินข้าวพอของกินแม่เจ้าพี่น้อง มีหลายๆอย่างเจ้าหลายๆอย่าง เดี๋ยวคือพอนะเจ้าว่ามีอย่างพ้อง ให้ดูนั่นแหละพี่น้องให้ดูนะคะพี่น้อง วันนี้ก็มีพี่น้อง ยำหน่อไม้ไล่พี่น้อง ยำเสร็จแล้วแล้วเอาไปคั่วใส่หมูพี่น้อง อันนี้ของน้องชาย ยำหน่อไม้ไล่พี่น้องยำหน่อไม้ไล่นะคะ แล้วเอาไปคั่วจ้ะ ของแม่พี่น้องของแม่ อันนี้ก็คือของแม่ ยำใส่น้ำฮาพี่น้อง ยำใส่น้ำฮาค่ะ พี่น้องแบ่งแบ่งมาสาม สองสองสองอย่าง <laughs> มีอีกมีอีกของน้องสาวพี่น้อง น้ำพริกแคบหมูพี่น้อง โอ้ย แม่น้ำพริกแคบหมูพี่น้องวันนี้มีเนี่ยไหม อร่อยอ่ะพี่น้องน้ำพริกแคบหมูเนี่ย ใครๆยังไม่เคยก็ลองลองเนอะคอยลองลองเอาลอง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 ไปตำดูพี่น้องอร่อยเนี่ยให้เผ็ดออกเผ็ดหน่อยพี่น้องถึงจะอร่อยนะเนี่ย น้ำพริกแคบหมูน้ำพริกแคบหมูนะจ๊ะนี่น้ำพริกแคบหมู มีอีกนี่ผักแอมผักแอมพี่น้องก็คือ บอกแขว้งพี่น้องบอกแขว้ง บอกแขว้งต้ม แปบต้มพี่น้องนี่มีเยอะอันนี้ผักมีสองอย่างวันนี้ผักมานัก มีสองอย่างสองอย่าง มีอีกอย่างมีอีกอย่าง <laughs> หลายอย่างแล้วกันนี่ แมงจอนคั่วพี่น้องแมงจอนคั่ว ถ้วยจะน้อยไปพี่น้องถ้วยจะใหญ่เพราะโต๊ะมันน้อย โต๊ะมันเล็กอะโต๊ะมันน้อยก็มันก็เดี๋ยวใส่ถ้วยใหญ่แล้วมันไม่มีที่ เห็นไหมเห็นไหมอันนี้คือแมงจอนพี่น้องแมงจอน แมงจอนคั่วนะเจ้าแมงจอนคั่วกระเทียมพี่น้อง แมงจอนคั่วหอมขาวเนี่ยพี่น้องแมงจอนคั่วหอมขาวนะจ๊ะนี่เนอะนี่เนอะให้ดูให้ดูจ้า นี่นี่นี่ให้ดูนะพี่น้องนี่นี่เอาให้ดูหน้าตาก่อนให้ดูหน้าตานะ ให้ดูหน้าตาเอา แม่แม่หอมเพื่อนเพื่อนกินข้าวได้ก่อน
เอาแมงจอนด้วยน้ำพริก
อ่ามามากินข้าวกับแมงจอนกับน้ำพริก <laughs> ลืมนอลืมยำนอโอเคโอเคสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าเจ้าอีกันเนอร์จวนกินข้าวกับแม่นะเจ้าสวัสดีนะเจ้า